หน้าร้อนนี้มารู้จักกับผักที่ชอบแดดเต็มวันแล้วก็แดดรำไรแล้วก็ไปถึงบ่มีแดดก็ปลูกได้สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพสิมาแนะนำผักต่างๆที่เหมาะกับการปลูกในช่วงหน้าแล้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะและ แนะนำวิธีการย้ายต้นกล้าในผักที่มีราคาอีกผักหนึ่งที่มีความนิยมใช้นิยมกินในช่วงหน้าแล้งกันจ้ะพี่น้อง สำหรับบรอกโคลีนี่ เป็นผักที่ชอบแดดเต็มวันจ้ะพี่น้องชอบแดดเต็มวันถ้าลมรำไรถึงบ่มีลมเขาจะบ่งามบ่เจริญเติบโตจะยืดจะโยและจะบ่มีดอก สำหรับอ่าสลัดก็ชอบแดดเต็มวันคือกันได้จ้ะพี่น้อง ชอบแดดเต็มวันถ้าลมรำไรหรือว่าถ้าบ่มีแดด คือ เขาจะยืดจะอยู่แล้วก็จะบ่เจริญเติบโตบ่แข็งแรงและคะน้า เป็นผักที่ชอบแดดเต็มวันและมีราคาดีในช่วงหน้าแล้ง หาปลูกกันไว้จ้าพี่น้อง พวกนี้ ทนร้อนทนแล้ง ทนกับอากาศร้อนได้จ้าพี่น้อง สำหรับ พวกตระกูลกะหล่ำต่างๆผักคะน้าต่างๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะและหอม เป็นพืชที่ชอบลมรำไรจ้าพี่น้องแดดเกินไปเฮ็ดให้ใบไหม้ บ่ชอบจ้าหอมบ่ชอบแดดเต็มวันบ่ชอบแดดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กวางตุ้งชอบแดดรำไรไปถึงแดดมากจ้าพี่น้องอันนี้ก็คือ เป็นผักที่ ชอบแดดหรือว่าบ่ชอบแดดที่แม่ลำไพแนะนำให้เนาะจ้าพี่น้องเนาะหามาปลูกในช่วงหน้าแล้งแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นราคาและจะมาเบิ่ง ผักที่ชอบ ลมจ้าพี่น้องซึ่งปลูกในฮ่มแม่ลำไพปลูกเต็มไปเบิดทุกกระถางแต่เก็บไปขายก็สิเบิดแล้วนั่นก็คือ ขึ้นช่ายจ้าพี่น้อง ขึ้นช่ายเป็นผักที่มีราคาในช่วงหน้าแล้งแล้วก็นิยมใส่กัน ซึ่งตรงนี้มีแดดแทบแทบจะบ่มีแดดเลยซองสอดเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นซุ้มบวบแล้วก็ซุ้มมะเขือเทศ เขาสามารถอยู่ได้ในลมจ้ะพี่น้องในลม ซึ่งแดดรำไรถึงบ่มีแดดก็อยู่ได้จ้ะพี่น้องสำหรับขึ้นช่ายเนาะแต่เป็นผักที่ งอกยากพอสมควรแล้วก็ปลูกยากสำหรับมือใหม่ มื้อนี้แม่ลำไพสิให้วิธีการย้ายต้นกล้าส่ำใดที่เหมาะที่สุดและเฮ็ดจั่งใดมันจะงามเร็วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะและอีกตัวหนึ่งที่ชอบ อ่าลมรำไรหรือว่าบ่มีแดดก็อยู่ได้คือมะเขือเทศ แม่ลำไพปลูกมาแล้วจ้ะพิสูจน์มาแล้วเฮ็ดมาแล้ว ทุกอย่างแล้วมะเขือเทศอยู่ในร่มได้ ถึงลมรำไรอยู่ได้จ้ะพี่น้องแดดก็อยู่ได้มะเขือเทศเป็นผักที่ มีภูมิต้านทาน กับอากาศสูงจ้ะพี่น้องคือแดดได้ลมได้แดดลมรำไรเขาก็สามารถอยู่เจริญเติบโตแล้วก็เป็นหน่วยเป็นหมากได้ อันนี้คือมะเขือเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ และเราจะมาเอาวิธี ย้ายต้นกล้าและอายุส่ำใดที่เหมาะกับการย้ายต้นกล้ากันจ้ะพี่น้องสำหรับขึ้นช่ายเป็นผักที่ งอกช้า ปลูกยากในช่วงระยะแรกๆช่วงระยะเล็กๆเพราะว่าเขาเป็นพืชเป็นผักที่ แบบต้นเล็กอีหลีจ้ะพี่น้อง มันเลยเฮ็ดให้มือใหม่ทำยากจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาเอาวิธีย้ายต้นกล้า อายุส่ำใดกับการเหมาะกับการย้ายต้นกล้า หว่านก็หว่านแบบง่ายๆอันนี้แม่ลำไพเคยเฮ็ดวิธีเพาะให้พี่น้องไปแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะอายุส่ำนี้จ้าพี่น้องอายุส่ำนี้ใบกิ่งแค่สองสามใบแม่ลำไพจะย้ายต้นกล้าแล้วเด้อ อ่าเหตุผลที่ย้ายต้นกล้าแต่งแต่น้อยแบบนี้บางคนรอให้จนว่าใหญ่จนเจริญเติบโตได้ค่านิ้วมือจั่งค่อยย้ายแต่แม่ลำไพจะย้ายต้นกล้าแต่งแต่เล็กๆแบบนี้เขาจะงามเร็วจะเจริญเติบโตได้เร็วเพราะว่า เฮาเพาะไว้นี่ก็คือช่วงนี้เขากินสารอาหารที่มีนิดหน่อยอยู่ในแปลงเบิดไปแล้ว เฮาย้ายลงแปลงใหม่ เขาจะได้กินพอแต่รากเขาเดินเขาจะได้กินสารอาหารที่เฮาปรุงให้ใหม่เขาเลยจะงานอ่างามเจริญเติบโตได้เร็วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับการปรุงดินกะ เก่าๆเดิมๆคือที่แม่ลำไพเคยให้พี่น้องไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าปลูกผักทั่วไปย้ายต้นกล้าใหม่ๆแบบนี้สูตรปรุงดินก็คือหนึ่ง สอง สามจ้ะพี่น้องหนึ่ง สอง สามก็คือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนแกลบสองส่วนดินสามส่วนอันนี้คือสูตรปรุงดินสำหรับการปลูกผักแบบย้ายต้นกล้าจ้ะพี่น้อง สูตรปรุงดินแต่ละสูตรของแม่ลำไพสิบ่คือกันได้อจ้ะพี่น้องสิบ่คือกันแต่สำหรับถ้าเฮาย้ายต้นกล้าใหม่แบบนี้คือหนึ่ง สอง สามได้อจ้ะพี่น้องหนึ่ง สอง สามก็คือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนแกลบสองส่วนดินสามส่วนจ้ะพี่น้อง และต้นกล้าที่เหมาะกับการย้ายก็คือเล็กๆแบบนี้ คือเฮาเอาขึ้นมาแบบนี้เฮาเอาซ้อนจิ้มเอาแบบนี้ก็คือรากเขายังบ่ทันได้เดินลงไป เขาจะติดได้เร็ว และเดินรากได้เร็วแล้วก็งามเร็วจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพจะย้ายแบบนี้ น้อยๆรู้สึกว่าจะงามช้าแล้วก็งามยากแต่ถ้าเฮาแยกต้นกล้าออกมาแบบนี้แล้วจะเริ่มเติบโตได้เร็วเด้อจ้ะพี่น้อง รู้เคล็ดลับการย้ายต้นกล้าของการปลูกอะขึ้นช่ายแล้วก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้จ้ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่การปลูกขึ้นช่ายเป็นเรื่องง่ายๆแล้วสำหรับ เอฟ ซี มือใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนำไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องง่ายๆจ้ะสำหรับการปลูกขึ้นช่ายสิให้งามเร็ว และถ้าเอาลงดินแบบนี้แล้ว หนึ่งอาทิตย์ให้ใส่ปุ๋ยเกล็ดทุ่งเศรษฐีละลายน้ำสองช้อนต่อน้ำสิบลิตร ลดไปเลยได้จ้ะพี่น้องลดไปเลยได้อีกสิบวันให้ปุ๋ยไปเลยจ้ะให้ปุ๋ยเม็ดแค่นี้จ้ะการดูแลขึ้นช่ายเฮ็ดให้งามให้เจริญเติบโตสามารถปลูกได้ทั้ง ร่มบ่มีแดดเลยแล้วก็ร่มรำไรแล้วก็กลางแจ้งได้หมดจ้ะทุกสภาพสำหรับผักขึ้นช่ายแต่ถ้าบ่มีที่ปลูกถ้ามีแต่ร่มก็สามารถปลูกไว้ในร่มได้จ้ะพี่น้องเป็นผักที่มีราคาแล้วก็ค่อนข้างที่คนนิยมกินในช่วงหน้าแล้งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้หวังว่ามือใหม่คงสิ ปลูกผักขึ้นช่ายได้แบบง่ายๆแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไปเป็นแนวทางจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอ จบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ